ไอ้เย้ย่าไปเจ้าภาพย่าไปโอ๊ย อ่ะน้องตวนจัดน้องตวนจัด บ่ได้สนไผค่ะบ่ได้สนไผ เมื่อนี้มีแต่เมากับมวนนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย บรรยากาศในงานพี่น้องคะง้อมแง้มกันแล้วค่ะตอนนี้ เจสีกำลังสิลงคลิปเพราะว่าลบคลิปสิพี่น้องเอ้ย ลอยอีกแล้วมิแต่ส่วนลอย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อนี้ขออนุญาตนะคะเมาค่ะงานกะยุดค่ะหวยกะบออกค่ะแม่นบ่เท้าหวยกะบ่ออกแม่นบ่ ยุดแม่นบ่มื้อนี้ เลขนะยุดแม่นบ่ โอเคกูยุดแล้ว กูบ่รับแล้ว เนาะ เดี๋ยวกูบอกเขาเดี๋ยวกูบอกเขากูพอแล้ว จัดไปตวนจัดไป แล้วบ่ได้เห็นไฟแน่นะ มื้อนี้อยู่ในงานเบิดเบิดพี่น้องจ้า บ่ได้ไปไสค่ะ ยิงแก่ตายค่ะยิงแก่ตายแต่เมื่อคืน โอ้โหนางปืนยัง ผู้ชายก็เป็นตาอยากนะคะ
แต่เงินคำ จากพุทธาบะจืนไปไป ไปงานเจอ
โอ้ยยาน อาจารย์
ลูกน้อย
ผู้ชายแก่เสือเป็นตาอยากให้
กูดีได้
เย่าไปพี่น้องเย่าไปค่ะ
ยอมยกลุงดาวจงรักใจของเขา
ผู้ชายแก่เสือโซ่แหละค่ะอยากแหละค่ะ
บ่มี
โอ้ยคือมาหอนแท้ บรรยากาศในงานพี่น้องยาวไปจ้า เมื่อนี้เจ้าภาพเรียกเต็มที่พี่น้องเลย เจซียังบริเวณเลยค่ะ อันนี้มาถ่ายผู้ชายโชว์กลางให้เบิ่งค่ะ <laughs> เฮ้ยน้องเขาเป็นหลักฐานไว้
ผู้หญิงคนนั้นตัวจริง
อุ้ยเนี่ยพอบ้านเฮากันยาวไปเรื่อยๆค่ะบ่ได้ยอมนะคะ
แต่ใจ ทำไมไม่ลืม
ผู้ชายน่ะเขาเขากินเบียร์แล้วเขาฮ้อนพี่น้องเขาก็เลยแก้เสื้อ
แทนที่
เรานั้นยังจำขึ้นใจ
ใจ
อยากไปอยู่ท่ามกลางผู้ชายเด้เนาะ
เออใจจะไป
แต่บอกกล้าค่ะอย่าถึงกำปั้น
มา เขาควงคู่มาให้เห็นแขนเป็นบ้างไหม
โกรธให้ตัวเอง คง ไม่ได้เลยชาย รู้ว่าหลายสาย
โอ้ยเริ่มจากมืดนะคนละ
ชอบเขา เรายังไม่ลืม คงต้องฝืนอดทนผิดหวัง
ครับ
ข้างตลอดก็คงไม่ขอเติมเพื่อเห็นซ้ำเขาไม่ซ้ำแต่ก็เบาบาง
เด้ง
เป็นดัง
เด้งแห้งๆอ้าวมึงเอาอีลำยอ
น้องเบาๆถ้าเขา หลายคนก็อ่อยยาวสบาย
สองเอ้ยน้องบ่ดิ สองเอ้ยน้องบ่ดิ พี่น้องอันนี้คือย่าแม่บ้านเด้อค่ะ เฮ้ย อันนี้คือย่าแม่บ้านนะคะ ย่าแม่บ้านบ้านคึมสว่างพี่น้องเอ้ยมากมวนจ้า
นั้น เขามีความดีตัวไหน ดีหรือจงดี มาพบแล้วว่าจากไป
นั่นนั่นนั่นผัวให้แล้วผัวให้แล้วผัวให้
แล้ว น้ำตาหน้า
เออ <laughs>
ส่วน
ผัวมาให้บ่
พูดพูดลำบากมาแสน
อีกุ้ง ผัวมึงให้บ่ มันว่า
ใจเราเหลือ
<laughs> ไอ้
ก็ได้เจอ
อันนี้คือมือกลองเจสีมันนั่นแหละพี่น้องเป็นลานลานเจสี
แต่เขายิ่งอยากคบหา
บ้านเจสีมากมวนเมิดบ้านนะพี่น้องเอ้ย
ใจ
มีโอกาสมาเล่นมาเที่ยวรับรองมวนแน่แน่นอนค่ะนับตั้งแต่พ่อบ้านค่ะ
เอาคน
ร้องเพลงเป็นเบิดสุคนเลย
มัวเมานำเขาคนนั้น
อันนี้ก็คือพ่อบ้านสมจิตนี่
ตัดใจ หลายครั้งหลายเทื่อ
ตั้งแต่เริ่มงานยังบ่ทันได้ลงอยู่ตอนนี้
ว่าเขาเจ้าชู้ เป็นอยู่
ท่านได้จับไม้แหละบ่บ่บ่วางเลยนะคะ
ว่า กันไปลูกเขาได้บ่ลง
บ้านใจสีมักมวนพี่น้องเอ้ย
กันไปลูกเขาได้บ่ลง
เห็นว่าแก้เสืออยู่จังสี่บ่ได้แม่นว่าแก้เสือ
กับลูกแก้ว
ตีกันนะพี่น้องคะพระเจ้าฮ้อนพระเจ้าฮ้อน
ไว้ต้องแก้ว ที่นี่ได้
แก้เสือจังสี่บ่มีการตีกันนะคะบ่มีค่ะบ่มีค่ะ อันนี้เป็นประเพณีเพิ่นบอกเฮ้ยจังใดเพิ่นฮ้อน
นายนอนตะเพียงของข้า
คันให้นักกระเทยแก้แห้งสิเป็นตะเบิงบ่ วู้ แฮ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำเธอสบายแน่ เมื่อตอนขึ้นแสง
เดี๋ยวจะลงคลิป ให้เบิ่งรัวๆเด้อพี่น้องจ๋า
น้องต้องแดงโตข้างเวที
เบิ่งความหายนะ <laughs> เบิ่งความเอียง
วันจะเดิน
มื้อนี้เจสีมาผู้เดียวเจเจี๊ยบบ่ได้มาค่ะ
ปล่อยชีวิต โดนนตี
เมื่อคืนนางไปงานวันเกิด
ที่น้องเป็นแบบนี้
เจสีเลยมาผู้เดียวมื้อนี้
ก็บอกเขามีคนที่ช้ำใจ
ทางนั้นก็จะเมามันกันอยู่ค่ะ
เฝ้าห่วงแสงแห่งนี้ก็เพื่อชีวิต
งาน ดองค่ะ งานดองค่ะ มีจำนวนขบวนบ่มีการตีกันเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้องรับประกันจ้า
สีดำต่อด้วยคนลำใหญ่
เฮ้ย
พอเธอเสียงห้างคนเข้าไป
สู้ๆไอ้ก้อนสู้ๆ
รักเขาทำไมต้องได้น้ำตาหมดแรง
เดี๋ยวต้องติดตามคลิปหน้าต่อพี่น้องโอ้ยผู้บ่าวดิไอ้ผู้บ่าว
คอยดงแดงเขา
ไอ้
แห้งดีจอง ดีจ้องกะดีจอดีจ้อง แนวทหารเคยยังเดินเห็น